แนวข้อสอบพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติชุดที่ 2 นะครับ ข้อ สิบเอ็ด การศึกษาในระบบมีกี่ระดับกอไก่ สอง ระดับ ขอไข่ สาม ระดับ คอควาย สี่ ระดับ งองู ห้า ระดับ เฉลยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นะครับ มี สอง ระดับนะครับ ข้อ สิบสอง การศึกษาภาคบังคับมีจำนวนกี่ปีกอไก่ หก ปี ขอไข่ เก้า ปี คอควาย สิบสอง ปี งองู สิบห้า ปี เฉลยนะครับ การศึกษาภาคบังคับมีจำนวน เก้า ปีนะครับ ตอบขอไข่นะครับ เก้า ปี ข้อ สิบสาม การจัดการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้จัดในสถานศึกษาตามข้อใดกอไก่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ขอไข่โรงเรียน คอควายศูนย์การเรียน งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียน แล้วก็ศูนย์การเรียนนะครับ ข้อ สิบสี่ การจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา ให้จัดการศึกษาตามข้อใดกอไก่มหาวิทยาลัย ขอไข่สถาบัน คอควายวิทยาลัย งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ มหาวิทยาลัย สถาบัน วิทยาลัยนะครับ ข้อ สิบห้า การจัดการศึกษาในระบบตามข้อใด ต้องเน้นทางความรู้ กระบวนการเรียนรู้ และการบูรณาการตามความเหมาะสมกอไก่การศึกษาในระบบ ขอไข่การศึกษานอกระบบ คอควายการศึกษาตามอัธยาศัย งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ข้อ สิบหก การเสนอนโยบาย แผนการศึกษาแห่งชาติ และมาตรฐานการศึกษาให้เสนอตามข้อใดกอไก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คอควาย คณะรัฐมนตรี งองู นายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ เสนอคณะรัฐมนตรีนะฮะ ข้อ สิบเจ็ด บุคคลใดเป็นประธานคณะกรรมการสภาการศึกษากอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอไข่ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คอควายนายกรัฐมนตรี โดยตำแหน่ง งองู คณะกรรมการการศึกษาเลือกกันเองหนึ่งคน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ประธานคณะกรรมการสภาการศึกษาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เอาใหม่นะครับ ข้อ สิบแปด บุคคลใดเป็นเลขานุการของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอไข่ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คอควายผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการแต่งตั้ง งองูผู้ว่าราชการจังหวัด เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ข้อ สิบเก้า กฎหมายใดมีบทบัญญัติให้ตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกไก่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยขอไข่กฎหมายการบริหารและการจัดการศึกษาของส่วนราชการคอควายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการงองูพระราชบัญญัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ข้อ ยี่สิบ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติให้ตราขึ้นโดยคำแนะนำตามข้อใดกไก่รัฐมนตรีขอไข่รัฐสภาคอควายคณะรัฐมนตรีงองูวุฒิสภา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับรัฐสภานะครับแล้วพบกันใหม่ในแนวข้อสอบพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในชุดต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ